ทำไมจะร้องไห้ ทำไม คิดถึงอะไร คิดถึงอะไร
คือไม่ได้เศร้านะ
คิดถึงอะไร
แต่คือแบบซาบซึ้งอะ คือเวลาพูดถึงพ่อแม่เราจะแบบ ซาบซึ้งอะ คือแบบรักเขามากอะ
คือเรารู้ว่าคุณรักเขามากแต่เราไม่รู้ว่าทุกครั้งที่เอ่ยถึงพ่อแม่ มันจะโดนใจทุกครั้ง ใช่ไหม
ใช่คือแบบ คือถ้าถามว่าวันหนึ่งแบบ ตัวเองจะเป็นพ่อเป็นแม่คนหรืออะไรเงี้ยไม่รู้ว่าจะรักลูกได้เท่าที่แบบพ่อแม่มินรักเราไหม แล้วถ้าแบบ ถ้าเขาได้ฟังอยู่อยากให้เขารู้ว่าแบบ สิ่งที่เขาทำมาทั้งหมดมันอยู่ในตัวมินทั้งหมดแล้วอะ
คุณพ่อคุณแม่เขาเคยชมคุณไหมอ่ะ
ไม่ค่อยนะแต่ชมนะชมเหมือนชมตามเทรนด์อะไรเงี้ยแบบ มีขอทิชชู่หน่อย
ได้ขอทิชชู่โทษทีโทษที
นี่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 
เหมือนกับว่าเขารู้เลยเขาเตรียมไว้ให้ครับคุณผู้ชม่
ใช คือไม่ได้ตั้งใจจะดราม่าเลยนะ
แล้วพี่ตกใจไงพอแค่พูดว่าพ่อแม่ปุ๊บคุณก็ไปเลยทันที
ใช่เพราะว่าแบบ คือถ้าใครแบบได้สัมผัสมินจะรู้ว่าแบบรักพ่อแม่มาก
ตอนที่คุณยายเพิ่งเสีย นะครับต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยอีกครั้งหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ
ตอนนั้นครอบครัวเป็นยังไง
ตอนนั้นคุณแม่ก็คือ เหมือนกับคุณยายอะเข้าโรงพยาบาลมา3 เดือนแล้วค่ะแล้วก็แบบยื้อทุกวิถีทางแต่ว่า คิดว่าตอนนั้นคิดเองนะว่าคุณแม่คงทำใจมาประมาณนึงละ แล้วแบบ เราก็คิดว่าอาการน่าจะดีขึ้นแต่แบบ พอไปไปมาๆก็คือวันที่แม่โทรมาบอกว่า คุณยายเสียเนี่ย คือมินก็น้ำตาไหลเลย แล้วเราก็สิ่งแรกที่คิดก็คือ แล้วแม่รู้สึกยังไงตอนนี้ใช่แล้วก็แบบวันต่อมาก็คือบินไปหาแม่ที่ขอนแก่นเลย เพราะว่า คือเป็นห่วงความรู้สึกเขา
จริงๆการจากไปของคุณยายเนี่ยคุณได้เห็นอะไรบางอย่างเกี่ยวกับการใช้เวลากับครอบครัวด้วย
ค่ะ ใช่
คืออะไรมิน
เหมือนทุกวินาทีมันมีค่า คือเราเข้าใจความหมายของคำว่าชีวิตละเรารู้แล้วว่าเราทำงานหนักไปเพื่ออะไรเรารู้แล้วว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตที่เรามักจะลืมกันอะคือครอบครัว คือเพื่อนจะรักเราแค่ไหนก็ตามเราจะมีสังคมที่กว้างขวางแค่ไหนก็ตามสุดท้ายสำคัญที่สุดแล้วกลับมาที่เบสิกเลยคือครอบครัว คือเพราะสุดท้ายเวลาที่เวลานั้นมันหมดลงอ่ะ มันเอากลับมาไม่ได้ มันไปแล้วมันก็ไปเลย เมื่อวันนั้นที่แบบ คือคุณแม่จะต้องเจออะไรแบบเนี้ย เราอยากอยู่ตรงนั้น
มันอาจจะไม่ใช่ว่าคุณพ่อคุณแม่อาจจะต้องเจอหรือเราเอง
ก็จะต้องเจอ
ไม่มีอะไรแน่นอน
ใช่
ว่าใครจะไปก่อนใคร
ถู
ถูกไหมมิน
กอ่ะ
ดังนั้นสิ่งที่สำคัญกว่าทุกสิ่ง คือความรัก ที่เรามีให้ต่อกันและกันและเวลาที่เรามีให้กับคนที่เรารัก
ใช่
สำคัญกว่าสิ่งอื่นใดเราต้องจัดเรียงความสำคัญใหม่ถูกปะจัดลำดับ
ถูก
ว่าสมัยก่อนเราอาจจะเอาอะไรมาก่อน
งานมาก่อนค่ะใช่งานจะมาก่อน
ใช่ไหม บางคนเขาบอกว่าเฮ้ยไม่ได้ตอนวัย20 30งานมันต้องมาเลยเดี๋ยวคอย50แล้วเดี๋ยวพ่อแม่ค่อยมาคุณว่ายังไง
ใช่ ก็ไม่ผิดนะจะคิดอย่างนั้นคือพ่อแม่เราต้องมีข้าวกินแหละใช่ต้องมีบ้านมีหลังคาที่แบบคลุมหัวเวลานอนแต่ว่า แล้วบ้านนั้นมันจะมีความหมายอะไรถ้าเกิดมันไม่มีเราอยู่ตรงนั้น
อืม
ในบางครั้งอะไรเงี้ยคือมินไม่ได้บอกว่าคุณมีเวลา100%อย่างเงี้ยเราอาจจะเจียดมาสัก
ครับ อืม
5% ก็ได้
อืม
แล้วถ้าเกิดว่างานมันเริ่มดีขึ้นเราจะสัก 10% ก็ได้ตามความเหมาะสมและกำลังที่เราทำได้
กลับไปที่คุณพ่อคุณแม่อีกนิดนึงนะครับถามเรื่องคุณพ่อได้ไหมว่าเมื่อกี้พูดถึงพ่อ
ค่ะ
พี่อยากจะรู้ว่าและความสัมพันธ์ของคุณพ่อกับมินเป็นยังไง
ก็จะแมนแมนแหละก็คือเหมือนลูกสาวกับพ่ออยู่ด้วยกันเวลาอยู่บนเตียงนอนคุยกันก็จะแบบเขาก็จะชอบพูดเรื่อง
อืม
vision ของเขาเราก็จะไม่ค่อยแสดงอารมณ์อะไรเยอะคือกับแม่เนี่ยเราจะขี้อ้อน
อืม อืม
คนละเหมือนคนละคนเลย แต่กับพ่อเนี่ยเราจะแมนขึ้นมาเลยแบบเหมือนกลายเป็นลูกผู้ชายให้เขาอะ
อืม
แล้วก็แบบโอเคเหมือนรับคำสั่งจากท่านแล้วมาพินิจพิเคราะห์แล้วก็ทำให้เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยากให้เราจะเก่งอยากให้เราทำได้ก็คืออยากจะปั้นเราให้เป็นคนที่แบบประสบความสำเร็จคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ก็จะแบบมีความแข็งๆอะไรอย่างเงี้ย
พ่อ
ใช่พ่อก็จะแข็งๆหน่อย
ถ้าเกิดว่าขอพรได้หนึ่งอย่าง จากคุณพ่อ ให้แค่ช้อยเดียวนะครับ วันนี้อยากได้อะไร
หุยยากอ่ะไม่เคยคิดว่าอยากจะขออะไรจากคุณพ่อนะ
มันมีหลายสิ่งมากอาจจะเป็นเรื่องง่ายๆก็ได้อะไร คือแบบคิดเร็วๆเลยถ้ามีหนึ่งอย่างที่อยากให้พ่อทำให้หน่อย
อยากให้ แกชม
ยังไง
แบบอยากให้ชมจริงๆอ่ะพี่วูดดี้แบบชมว่าแบบมันเก่งนะอะไรเงี้ย
ทำไมล่ะก็มินบอกเองว่าพ่อแม่ก็จะชมอยู่บ่อยๆ
ชมให้คนอื่นฟัง จะไม่เคยชมให้เราฟัง
คิดว่าเพราะอะไรล่ะครับพ่อถึงไม่ชม
หรือไม่ก็แบบ ก็คงกลัวเราเหลิงมั้งคะแบบคนจีนน่ะจะมานั่งชมลูกประหลาดๆใช่ไหม
อืม อืม
แต่บางทีเราก็รู้สึกว่าก็อยากได้ยินน่ะ
ครับ
เราได้ยินคนชมเยอะเราอยากได้ยิน จากพ่อเรา
นั่นก็คือพรที่คุณอยากได้
ใช่
นะครับแล้ววันนี้ครับพรของมินพีชญา เป็นจริงนะครับ
สวัสดีครับผมนายสุพัฒน์วัฒนามนตรีนะครับป้าน้องมินเองครับก็วันนี้ได้ยินข่าวลูกไป เมาอะไรเกี่ยวกับตัว ป้าบ้างครับก็เลย มาคุยกันดูว่าเป็นยังไง น้องมินตั้งแต่เด็กจนโตเอาตอนเด็กก่อนแล้วกันนะตอนเด็กก็เขาเป็นเด็ก เงียบๆไม่พูดไม่จานะครับตัวเล็กๆจับตั้งที่ไหนก็นั่งตรงนั้นนะฮะแล้วก็เป็นเด็กขี้อายมากๆไม่คิดว่าโตมาจะมาเป็นดาราได้อันนี้แบบ แปลกใจมากวีรกรรมน้องมินตอนเด็กๆวันนั้นเขาให้น้องมินไป present หน้าห้องแล้วก็ ด้วยความที่ขี้อายตกใจมือเกร็งต้องส่งโรงพยาบาล
เหรอ มีด้วยเหรอ
สมัยนู้นนะไม่ใช่สมัยนี้
เข้าโรงพยาบาล
นะอันนั้นเป็น
จริงเหรอ
จริงตื่นเต้นไอ้นี่ไงไอ้
ไม่เรียกว่าวีรกรรมเป็นสิ่งที่
ออกซิเจนในเลือดมากเกินไป
อยากจะบอกว่าเลี้ยงลูกผิดวิธีหรือเปล่า เพราะว่าทำให้ลูกขี้อายแล้วก็ไม่กล้าแสดงออกทางเวทีนะเขาน้อยใจตอนนั้น ป้าหาเสียง ใจเขาขึ้นไปเล่นเปียโนโชว์เขาก็บอกเขา โกรธป้าหาว่าป้าแกล้งขึ้นไปบนรถแต่กระโดดรถตายอะไรอย่างเงี้ย ตอนเด็กๆนะ เหมือนน้อยใจว่า ป้าให้ไปพ่อให้ขึ้นไป เล่นเปียโนโชว์ ชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็ชื่นชมลูกว่าเขาเป็นคนเก่งจริงๆนะที่เขาปรับตัว เข้ากับการทำงานได้ดีแล้วก็เข้ากับ เพื่อนๆอันเนี้ยก็ชื่นชมเขามากที่เขา ตั้งแต่เรียนมาตั้งแต่เด็กแล้วเรียนจนจบแล้วก็ประคองตัวในสิ่งที่ อยู่ในทำนองคองธรรมอยู่ในสิ่งที่ไม่ เป็นผู้ให้ที่ดีเป็นผู้รับที่ดีแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้สังคมในวงการนี้ผมก็ไม่รู้ว่า สูงสุดมันอยู่ตรงไหนนะฮะแต่รู้แต่ว่าทำปัจจุบันให้ดีที่สุดสิ่งที่ผม กลัวที่สุดก็คือ การดำเนินชีวิตเราต้องระวังตัวตลอดเวลาดีใจวันนี้ ไม่ใช่ดีใจตลอดไปแล้วทำให้เรา เหลิงอะไรประมาณนั้นมินก็ รักมากแล้วก็รักจนทุกวันนี้ก็คือ ลูกๆทุกคนก็คือเขาเรียกอะไรเป็นกำลังใจของพ่อแม่ในการที่จะ ดำเนินชีวิตต่อไป หรือเป็นของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดที่เรามีอยู่ในปัจจุบันนี้ซึ่งจะมาเทียบกับทรัพย์สินเงินทองอะไรเราก็ ไม่เท่ากับที่ เราอยู่กับลูกกับครอบครัวนะฮะขอบคุณพี่วู้ดดี้นะครับที่พยายามมา บอกว่าลูกนอยตรงไหนแล้วผมก็รู้ว่าอ๋อมินเขาอยากบอกว่าป้ารักเขาแล้วว่าเขาเป็นคนเก่งจริงๆแล้วเขาเป็นเก่งมาตลอดในสายตาผมนั่นแหละเพียงแต่ว่าไม่อยากให้เขา ประมาทในชีวิตเฉยๆฮะ ยังไงลูกคนนี้ก็เก่งมากๆนะครับขอบคุณพี่วู้ดดี้ที่มาให้ป้าได้เปิดใจกับลูกว่า ลูกเก่งเสมอสำหรับป้า แล้วก็เก่งตลอดไปสำหรับพ่อกับแม่ขอบคุณมากครับ
fulfill มากเลยอ่ะ
ลูกเก่งเสมอสำหรับพ่อแม่
รู้แหละ
และจะเก่งตลอดไป
กลัวประมาทนี่เองก็เลยแบบไม่ค่อยพูด
จริงๆอยากพูดอยู่หรอกแต่ว่าในหัวท่านอาจจะ ท่าน believe อย่างนั้นไง
อ่าใช่
ใช่ไหมนั่นคือโครงสร้างความคิดของท่านตั้งแต่เด็กแล้วจนโตพี่มั่นใจว่านั่นคือความเชื่อของท่านแต่วันนี้คุณก็เห็นความ
อ่า ใช่
อ่อนโยนที่ท่านจริงๆแล้วท่านก็อยากพูดนี่แหละเป็นยังไงฟังแล้วเป็นยังไง
ก็อยากพูดแหละแต่กลัวพูดแล้วเหลิงใช่ไหมเพราะคนชมเยอะใช่ไหม
แต่ว่าเราฐานะที่แบบเป็นลูกเราก็อยากได้ยินบ้างเนาะ
ใช่
แล้ววันนี้ก็ได้ยินแล้วเป็นยังไงครับ
Happy มาก fulfill มากเลยอ่ะแบบฟินมาก <laughs> คือว่าได้ยินแล้วแบบ <coughs> รู้สึกมีพลัง ถ้าชมบ่อยๆชมบ่อย
นี่คือสิ่งที่ล้ำค่าสำหรับคุณ
ๆใช่ไม่เหลิงหรอกสัญญา ชมได้ทุกวันเลยวันละ3 ครั้ง
ดีใจที่มี moment นี้
ค่ะ
เนาะระหว่างคุณและก็ครอบครัวระหว่างว่าสักวันวู้ดดี้จะได้มีโอกาสเจอกับป๊าป๊าด้วยโอ้แบบ
ขอขยายความเมื่อกี้นิดหนึ่งได้ไหม
เมื่อกี้มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ท่านเล่า
ที่บอกว่าจะฆ่าตัวตายอ่ะ
คือยังไง
คืออันนี้เป็นเรื่องตลกนะไม่ใช่เรื่องซีเรียสคือตอนเด็กๆเนี่ยเขาบังคับให้ขึ้นเวทีแล้วมินไม่อยากขึ้นก็ตามที่เขาเล่านั่นแหละอันนั้นในมุมของเขาในมุมของมินก็คือจะมาบังคับให้ขึ้นเวทีแล้วก็แบบเราก็ไม่ชอบแล้วก็ใครไม่รู้มีแบบระดับจังหวัดอะไรมานั่งอยู่เนี่ยเราก็ไม่ชอบ
อืม อืม
เราก็เลยบอกป๊าป๊าไม่ขึ้นเขาก็แบบขึ้นสิก็บอกป๊าป๊าไม่ขึ้นเนี่ยป๊าก็แบบขึ้นสิอย่างเงี้ยเราก็เลยร้องไห้แล้วก็ปีนขึ้นไปบนหลังรถกระบะ
เออ
หลังรถกระบะก็แค่นี้เอง
เออ
แล้วก็ขู่ว่าจะฆ่าตัวตายแล้วแม่กับพี่เลี้ยง
พูด ว่าอะไร
อย่าให้ขึ้นเวทีนะไม่งั้นจะฆ่าตัวตาย
อืม
แล้วแม่กับพี่เลี้ยงก็ยืนหัวเราะเราก็แบบจะทำจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ร้องไห้ไปด้วยจะทำจริงๆนะแม่ก็เลยแบบสุดท้ายอ่ะก็คือมองย้อนกลับไปก็คือขำมากอ่ะ
อืม
แม่ก็คือบอกว่ามันจะตายไหมลูกคือโดดลงมาจากหลังกระบะแบบแม่ก็แบบไม่ใช่แม่ไม่ได้หัวเราะว่าลูกไม่ทำจริงๆแต่แม่แบบเห็นหนูโดดบ่อยแล้วแม่กลัวมันไม่ตายคือแบบ <laughs> เราก็แบบเราก็คือจริงๆก็คือขู่อะแหละแล้วก็คือกลัวเจ็บ
อืม เออ
ไม่ทำหรอกไอ้ฆ่าตัวตายอะแต่คือมันติ๊งตองอะคือมันติ๊งตองมากจริงๆแล้วแม่ก็ยืนหัวเราะกับพี่เลี้ยง3
เออ เออ
4 5 คนก็แบบยืนหัวเราะเราก็แบบจะทำจริงๆนะอย่ามาหัวเราะนะอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
ไม่ตายหรอก
เออ
กระบะสูงแค่นี้เอง
ทุกวันนี้ไม่ได้ทำเลยเนาะ
แล้วโดดบ่อยมากแม่ก็เห็นปีนกระบะประจำตอนเด็กๆอ่ะ
<laughs> โดนแล้วโดนอีก
ใช่ก็เลยแบบว่าก็ขำเมื่อกี้ป๊าป๊าก็แบบแล้วแม่ก็ไปเล่าให้ป๊าป๊าฟังป๊าป๊าก็ยิ่งขำใหญ่เลย
เออ เออ เอาล่ะพ่อแม่ดูอยู่แน่นอนจะบอกกับท่านว่าอะไรครับ
ก็จะบอกว่ารักป๊าป๊ากับแม่มากนะคะแล้วก็ ไม่ต้องกังวลเนาะเดี๋ยวแบบลูกจะดูแลป๊ากับแม่เองแล้วก็อยากให้ป๊ากับแม่มีความสุขที่สุดในชีวิตแล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ
อืม พี่ขอชื่นชมมินนะ ที่ภูมิใจในตัวมินมากในความมุ่งมั่นที่จะตั้งใจเป็นคนดีเป็นคนเก่งให้กับคุณพ่อคุณแม่ แต่อยากให้มินรู้ว่าตอนนี้ท่านรับรู้แล้วว่าคุณเก่งมาก และคุณทุ่มเทอย่างเต็มที่อยากจะให้คุณปล่อยวาง เรื่องที่เป็นกังวลว่าพ่อแม่ไม่เห็นว่าคุณ เก่งเพราะท่านเองก็พูดมาจากใจแล้วคุณก็รู้แหละว่าท่านรักคุณมากแล้วก็เป็นกำลังใจให้คุณเสมอ แต่หลังจากนี้ไปล่ะเราจะได้มีโอกาสใช้เวลามีค่าทั้งหลาย กับคนที่เรารัก มากที่สุด นะพี่ภูมิใจมากในตัวคุณการที่คุณมีวันนี้พ่อแน่นอนรู้เลยว่าพ่อแม่เลี้ยงดูมาอย่างดี ทำให้เธอเป็นคนที่ มีความแข็งแกร่งมากในการเผชิญในการสู้กับชีวิตมินเป็นคนสู้มากเลยนะครับพี่น้องชาวไทยคือบางคนอาจจะไม่รู้เบื้องหลังว่ามันมีหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตเธอแต่ว่าทุกครั้งที่เธอเจอปัญหาเธอสามารถเอาพลังที่พ่อแม่มอบให้กับตัวเธอเนี่ยฝ่าผจญ แก้ปัญหาแล้วก็เดินหน้าต่อไปได้ ภูมิใจในน้องรักคนนี้มากๆครับมินพีชญาครับ
ขอบคุณค่ะวูดดี้